หลายคนก็สงสัยนะครับว่าเออทำไม มีสส ในพรรคก็เยอะก็ยื่นกฎหมายไปเลยจริงๆเนี่ยกฎหมายมีหลายประเภทเนาะถ้ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่เซ็นแล้วก็เอาเข้าสภา ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ ยาสูบอย่างเงี้ยหรือพรบอากาศสะอาด ก็จำเป็นที่จะต้องใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ approve แล้วก็ดันเข้าสู่สภาครับเพราะว่าเป็นฝ่ายบริหารเนาะพอมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็นายกจำเป็นที่จะต้องเห็นชอบจากสิ่งนี้แล้วเพื่อผลักดันเข้าสภา อย่างทำไมพรบอากาศสะอาดเนี่ยมันถึงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเพราะมันมีเรื่องของภาษีภาษีการ คำนวณเงินต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบเรื่องของฝุ่นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคก้าวไกลเองเขาก็บอกว่าอ่าโอเคเฮ้ยเขาอยากให้ทางท่านนายกช่วย เซ็นตัวเนี้ยแล้วก็เอาเข้า สภาไปพร้อมๆกันกับร่างที่กำลังจะเข้าในวันพรุ่งนี้ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดประเด็นปัญหาว่าร่างเนี่ยมันมาถึงนายกรัฐมนตรีช้ากระบวนการว่าจะเซ็นแบบปุบปับเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันถึงกระบวนการนั้นแบบเลยหรือเปล่า อ่ะประมาณนี้นี่คือดราม่าที่เกิดขึ้นของวันนี้ครับ